ถามผมว่าไอ้ non-con เนี่ยผมก็เปรียบเหมือนกับ กูกำลังใช้ช้อนส้อมกับช้อนอะไรช้อนหลักอ่ะมันเรียกว่าช้อนอะไร ส้อมอ่ะ ช้อนคู่อ่ะ ก็คือช้อนอ่ะเนาะ
ครับช้อน
ช้อนหลักกับช้อนส้อม ไอ้ช้อนหลักกับช้อนส้อมนั่นแหละคือซ้ายขวาคือ non-con อี non-con นี่ก็คืออีนึกคิด เวลาคุณ5เท่ากับ1นึกไม่ออกไม่ต้องไปนึกมันเอา5มือมาเนี่ยคุณเอา5มือมา เอายก5มือมา แล้วคุณไปกลางที่หน้าคุณคุณก็ไล่ไปสิหู ตาจมูก โคนลิ้นแล้วก็ผิวสัมผัสเนาะเนี่ยคุณก็ได้ละ5มันวิ่งเข้ามา เป็นหนึ่งเดียวที่มาที่จุย อีจุยเนี่ยแหละคือ non-con
อื
นึกคิด พอ 5นึกคิดใช่ไหม5คุณเห็น
ม
คุณเรียกมันว่าอะไร
ไอเคน
ไลเคนไลเคนคือบอท
อืม
มันไม่ได้บอกนะว่ามันคืออะไร
ใช่ใช่ใช่อืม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 
มันไม่ได้มาบอกคุณนะ
<laughs> จริง
คุณไปเอามาจากไหนไลเคน
อืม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 
คุณเอามาจากไหน
อินเทอร์เน็ตครับ
เก็ตยัง
อืมอืม
มันไม่ได้บอก
เออ อื
เนี่ยได้ละได้ละได้ละ
ม อันนี้ใช่
ได้ละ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 
โอ
นี่แค่ทางตานะ
้ อืม บอทมันเป็นอย่างนี้เอง
มันก็อยู่ของมันน่ะ
อืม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 
มันไม่ได้
ใช่
คุณทอแล
ใช่ใช่
คุณทอแลมากทุกวันนี้คุณดจร
โทเรจริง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 ๆอืม
คุณจอแดดจร มาก
อืม
เห็นไหมได้อย่างคอร์ส 2,500
ได้ละ ได้ละ
หากินแค่นี้แหละ
อืม
หากินแค่นี้ จริง
อืม
หากินง่ายๆนี่แหละ คิดดูอ่ะ ใช้หลักมากอ่ะใช้ตอนที่ตื่น
อืมอืม
เอาไล่ไปหู ไกลหน่อย
อืม
เออ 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 เออเออเออ
มันไม่ได้บอกเรา
เออ เออ
แต่เรารู้ มันก็คือ
เออ เออก็อันนี้เราต้องบอกว่าเป็นเด็ก
อืมอืมใช่
เป็นนก มันไม่ได้บอกว่าเป็นนก
ใช่
มันไม่ได้บอกเป็นเด็ก
ใช่
กลิ่นเหมือนกันนะ ถ้าตรงนี้ผมว่ามันชื้นมาก
จริงครับ
ใช่ไหม แต่ชื้นมาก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 เป็นบอทของกลิ่น คุณลองหลับตาเนี่ย แล้วสูดจะคนละอย่างกับ ลืมตา เหมือนกันหรือว่าแตกต่างกัน ลืมตากับหลับตา
ไอ้หลับตานี่คือเราจะรู้แค่ จากตรงเนี้ย แต่ถ้าเราลืมตาเนี่ยเราจะ
ใช่ เห็นเนี่ย
เห็นด้วยแล้วก็นี่ด้วย
ใช่ ค่อยๆกิน ค่อยๆละเมียดกับมัน เห็นไหม พอคุณใส่นอนคอนเข้าไปหน่อย คุณลองใส่นอนคอนเข้าไปหน่อยดิ ถ้าเป็นใส่นอนคอนง่ายๆพื้นๆนะก็คือสวยกับไม่สวย ด้านตรงข้าม ก็คือความเข้มข้นของตัวมันที่คุณให้ค่ามัน คุณให้ค่ามัน เท่ากับสวยไม่สวย ไอ้สวยไม่สวยอ่ะคุณสวยผมเรียกว่าสูโวย ภาเสียนนะ คุณสวยคุณให้มันสวยไม่สวยคุณสวยแล้ว คุณทอแรแล้วคุณก็ดัดจริตยังไง เห็นยังนี่คือพื้นๆนะพื้นๆพื้นๆพื้นๆถึงจุดหนึ่งพอคุณไปทำกระบวนการจนครบกระบวนการแล้วมันจะรู้เองว่าไอ้นอนคอนมันคือหน้าตามอย่างไรเมื่อมันอยู่ในตัวเราหรือว่าไม่ใช่อยู่ในตัวเราเมื่อเราไปรู้สึกถึงมันได้เราต้องใช้ตำแหน่งของคอรสอนของคอรสอนในการไปรู้ตำแหน่งของนอนคอน ศักยภาพของมันก็คือคอรสอนมันเหนือกว่า นอนคอนเหนือกว่าบอท คำว่าคอรสอนเนี่ยนะครับถ้าเป็นภาษาคือความรู้สึก ถ้าเป็นกลุ่มพุทธศาสตร์เรียกว่าสติ ถ้าเป็นวิทยาเขาก็เรียกว่าไฟฟ้าสถิต เพราะฉะนั้นไฟฟ้าสถิตมันเป็นผืนแผ่น ให้เราบอดให้เรานอนคอนให้เราคอรสอน ไฟฟ้าสถิตตัวนี้แหละเท่ากับที่บอสว่าก็คือค่าคงที่ แต่เราอ่ะไม่สามารถ ใช้เพียว ได้เท่ากับตัวเราได้ เราได้ของการกระพริบ ของตุ๊บตับ เราได้เศษมัน หรือที่เราคอรสออยู่อ่ะมันถูกห่อหุ้มโดยบอทและโดยนอนคอน เสมอเสมอ เสมอเสมอ นะครับ มันอย่าใช้ความเข้าใจตรงจุดนี้ อย่าใช้ความเข้าใจฟังเป็นภาษาเนี่ยเป็นภาษาไว้ก่อน ให้มันเป็นบอทไว้ก่อน เพราะอะไรเพราะคุณไม่ใช่ผม ผมใช้ ภาเสียนก็คือรหัสเป็นภาษาออกไปเนี่ย คุณจะต้อง คอรสอนได้ตอนที่คุณนั่ง นั่นถึงจะใช่ เจียน เนี่ยเมื่อกี้ผม injection นะที่เจียนเล่าอย่างเงี้ยคือใช่ แต่ถ้าเล่าอย่างนี้แล้วไม่ injection คือยังบอทอยู่ ก็บันทึกไปก่อน บันทึกไป มันก็ต้องมีช่วงจังหวะในการเหมือน สายว่าวอ่ะชักกระเยอะทำให้มันตึงทำให้มันตกท้องช้าง ทำให้มันขึ้นไปไกลๆ นั่นเอง มันไม่ได้สามารถรู้ได้โดยผ่านการหูตา มันรู้ได้ผ่านการกระตุ้น เท่านั้น ทั้งหมดเนี้ยสิ่งที่ผมพูดไม่ถูกใช้เลยเป็นขยะตั้ง 99.99%
อืม
เจื้อน อย่าสนจุย จงสนจุยว่าคุณรู้สึกหรือเปล่าครสหรือเปล่า แค่นั้นเอง ที่คุณครสหนักที่สุดตอนนี้ผมว่าคุณครสที่ผิว เพราะมันเย็น อีตัวเย็นนี่แหละกวน เห็นไหม มันก็รู้สึกถึงความรู้สึกภายนอกมากเกินไป มันกลบ ผมต้องบอกเลยว่า ก็กระตุ้นให้มันแจ่วฮ้อนเข้าไว้ พอแจ่วฮ้อนเข้าไว้อะภายนอกก็ทำอะไรคุณไม่ได้ทีเนี้ย ไอเนี้ยปุ๊บคุณคล้อยเลย เคลิ้มไปกับมันแล้ว แค่นั้นเอง นี่เขาเรียก หูตา จมูก โคนลิ้นเนี่ยยากมาก เพราะมันอยู่ในตัวเราอยู่แล้วนอกจากเอาอะไรเข้าปาก นั่นแหละครับ ถ้าจะวัดก็ต้องวัดที่น้ำลุยน้ำเรียกผมเรียกยาขาวน้ำลาย
อืม
นั่นแหละเคยทำอยู่นี่เหมือนคุณเคยเขียนมาอยู่นะเรื่องน้ำลายน้ำลายเยอะ น้ำลายมันจะออกเองมันจะรู้สึกได้แล้วมันเฮ้ยมันออกมาได้ไงวะยังไม่ได้กินของเปรี้ยวเลย
อืม
มันจะออกมันเองหลังจากทำ งอกอ นั่นแหละ พอได้ไหม
ได้ครับ
เมื่อได้เสร็จปุ๊บต้องเปลี่ยนอริยบท